สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Mommy Looktan Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กสไตล์เกาหลีกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาปาดครีมนะคะ เราจะต้องทำการผสมสีก่อนนะคะ แล้วก็เติมสีเหลืองลงไปนะคะ นิดนึงนะคะ สีเหลืองไม่ต้องเยอะนะคะ โอ้อันนี้จะหมดแล้ว ใส่ลงไปสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะเติมสีฟ้า เพื่อที่จะตัดเขาอีกนิดนึงนะคะ เขียวมินๆนะคะ อมฟ้าหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราผสมสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาสีที่เราได้นะคะ มาปาดบนตัวเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ เขาจะเรียก สีเขียวน้ำทะเลอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาทำลวดลายบริเวณหน้าเค้กนะคะ โดยใช้ช้อนนะคะ แบบนี้นะคะ ในการวนนะคะ เราจะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ปลายช้อนนะคะ ค่อยๆกดนะคะ กดแล้วอีกมือนึงเราก็ ค่อยๆหมุนแป้นพิมพ์นะคะ ค่ะ ให้มันเป็นลวดลายตามที่เราชอบนะคะ หมุนเข้าหรือหมุนออกก็ได้นะคะ ให้เขาเป็นลวดลาย ออกมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้ลวดลายแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาทำตรงขอบก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำดอกไม้บริเวณด้านบนนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำขอบกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหมือนสีที่เราเอามาตกแต่งบนตัวเค้กนะคะ ส่วนหัวบีบเราจะใช้หัวบีบ หนึ่ง เอ นะคะ เป็นหัวบีบวงกลมธรรมดานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ เนี่ย ก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำดอกไม้กันนะคะ โดยใช้หัวบีบ หนึ่ง เอ เหมือนเดิมนะคะ แต่รอบนี้จะใช้เป็นสีขาวนะคะ เราจะทำเป็นดอกไม้ห้าแฉกนะคะ แบบนี้นะคะ สามมุมนะคะ แล้วก็ทำตามมุมต่างๆนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอา สีเหลืองมาทำเป็นเกสรตรงกลางนะคะ ค่ะ สีตรงกลางเราจะใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ค่ะ เราก็จะมาทำเกสรตรงกลางเลยนะคะ
แมวที่แมวดีจัง แม่บอกพูดบอกว่า
ค่ะแบบนี้นะคะ
ถ้าแมว
ทำทุกอันเลยนะคะ เกสร
ไม่ใช่
เพียงขอกระดาษ ทิชชู่ จับไว้ก่อน หรือถ้าใครมีหัว หนึ่ง เอ อีกก็ใช้ ก็ใช้หัว หนึ่ง เอ ได้นะคะ ในการทำเกสรนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวยิ้มกันนะคะ ด้วยการใช้สีดำนะคะ ส่วนหัวที่เราใช้จะเป็นเบอร์สองนะคะ หรือจะเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนข้อความบนตัวเค้กกันนะคะ ค่ะ เขียนชื่อเราก็จะใช้หัวบีบที่เราใช้ทำเกสรนะคะ ก็คือสีเหลืองไข่นะคะ กับหัวบีบเบอร์สี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเขียนข้อความกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เค้กสไตล์เกาหลีของเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ